สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีโจ๊กด้วยนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ที่รับชม SU Podcast ครับ วันนี้มีแขกรับเชิญก็คือพี่โจ๊กของเรานะครับ ก็จริงอยากให้ทุกคนรู้จักศิลปากรในมิติอื่นๆบ้างนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณโจ๊กจริงๆ ที่เข้ามาร่วมพูดคุย ก่อนอื่นอยากให้โจ๊กแนะนำตัวเองนิดนึงได้ไหมครับ
โอเคสวัสดีครับผมชื่อโจ๊กนะครับเป็นเจ้าของร้าน Holy and Me ครับรับผลิตแบบ Art Toy แล้วก็จัดจำหน่ายด้วยครับอาจารย์
ครับผม โจ๊กครับโจ๊กจบอะไรมาครับ
ผมเรียนจบป.ตรีนะครับผมเรียนจบการจัดการชุมชนครับแล้วก็ป.โทผมจบ MBA ครับ แล้วก็ว่าได้ว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้ศิลปากร
<laughs> เมื่อกี้เราพูดกันอยู่ว่าจริงๆเป็นแฟนพันธุ์แท้ศิลปากรเลยเนาะก็เรียนป.ตรีก็เรียนที่ชุมชน
<laughs> ใช่ครับ ใช่ครับ
MBA ก็ที่การจัดการเหมือนกัน
ใช่ครับ
นะครับ ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นสายเลือดศิลปากรเลย
ใช่ครับ
นะครับ โจ๊กอาจารย์ขออนุญาตเรียกโจ๊กนะครับ
ได้ครับได้ครับ
โจ๊กครับอาจารย์อยากถามว่าจริงๆแล้วตอนสมัยเรียนแบบแหมแอบเล่าวีรกรรมหน่อยได้ไหมตอนป.ตรีมันกำลังแบบ
เราก็เป็นเด็กกิจกรรมคนหนึ่งผมทำสันทนาการ
อ๋อ
แล้วก็แบบอยู่ music club ด้วย
ครับ
แล้วก็แบบทำกิจกรรมตลอดแล้วก็อยู่กับเพื่อนครับใช้ชีวิตไปวันๆนะครับ
เกรดเฉลี่ยเท่าไหร่ตอนนั้นจำได้ไหม
ปีหนึ่งนี่ 1.8 ครับ
โอ้โหหัวใจจะวาย
1.8 เลยครับแล้วก็พอรู้สึกว่า โอ้โหถ้าสมมุติว่าเราติดโปรอีกทีนึงเราเรียนไม่จบแน่ๆเลยก็ ตั้งใจเรียนแล้วเกรดก็ดีขึ้นดีขึ้นจบรู้สึกว่าป.ตรีจบเกรด 2.8 ครับประมาณ
เยี่ยมครับ คือถามไม่ได้ถามเพื่อแบบให้รู้สึกว่าเกรดเฉลี่ยเป็นเรื่องสำคัญแต่อยากจริงๆต้องบอกทุกคนว่า
ครับ
อาจารย์เชื่อว่าทุกคนน่ะบางคนเด็กเก่งก็คือเด็กเก่งถูกไหมครับแต่เด็กไม่เก่งที่ทำกิจกรรม
ครับผม ครับ
อาจารย์ว่า ประสบความสำเร็จ ได้ใช้ชีวิตอาจารย์มองอย่างนั้น
ก็ ต้องพยายามครับอาจารย์ <laughs> ต้องพยายามเพราะอย่างตอนเรียนป.โทก็แบบ ตอนที่ผมไปเรียน วันแรกอะครับ ผมเรียนวิชาไฟแนนซ์เลย แล้วผมจบชุมชนน่ะ <laughs> นึกสภาพคนจบชุมชนนะไม่มีพื้นฐานเลยครับอาจารย์ ผมกลับมาผมร้องไห้เลยเพราะว่าผมแบบเครียดมากว่าแบบเฮ้ย เรามาเรียนเราถูกปะเนี่ยค่าเทอม แล้วพ่อแม่เราล่ะ แล้วหลังจากวันนั้นมาพอผมไปกลับไปเรียนอีกรอบนึงอะผมพยายามแบบ หาทำแบบฝึกหัดเอง ขอแบบฝึกหัดอาจารย์เพิ่ม เหมือนเราต้องพยายามกว่าคนอื่นมันเลยทำให้เรารู้สึกว่าแบบ สิ่งที่เราผ่านมาได้เพราะความพยายามของเราล้วนๆเลยนะครับ
แล้วถ้าย้อนกลับไปอีกสักหน่อยนึงนะครับก่อนที่จะไปถึงณปัจจุบันเนี่ยอยากให้โจ๊กคิดถึง วันนั้นว่า character ตัวเองของการเป็นเด็กศิลปากรทำไมถึงอยากจะเป็นเด็กศิลปากรจำได้ไหมครับวันนั้น
ก็ชิลๆสบายๆครับอาจารย์ สบายจริงครับแบบเราไม่ต้องคิดมากสมมุติเราไปเรียนอาบน้ำแต่งตัวเราออกไปเรียนได้เลยเราไม่ต้องมานั่งแต่งหน้าทำผมให้มันยุ่งยากแล้วทุกคนก็สไตล์เดียวกันใช้ชีวิตเหมือนกันกินอะไรง่ายๆแบบไปเที่ยวง่ายๆแล้วก็เรามีความสุขกับการได้แบบตอนนั้นเราอยู่ที่เพชรบุรีเราก็ใช้ชีวิตแบบปั่นจักรยาน
อืม ครับ ชิล
ชิลๆแค่นั้นเราก็มีความสุขกันแล้วอะเคยได้นั่งคุยกับเพื่อนเราก็โอเคแล้วอะ
ๆเนาะไลฟ์สไตล์เป็นแบบนั้นเลยครับ
ก็ดี สบายครับเพราะว่าพอเราเข้ามาอยู่ในเมืองแล้วเราใช้ชีวิตแบบนั้นไม่ได้แล้วครับทุกอย่างเร่งรีบ
<chuckles> อืม
ไปหมดเลย
ก็ โจ๊กครับถ้าถามไปต่อว่าตัวจบชุมชนจบบริหารธุรกิจที่ MBA มาแล้วกระโดดเข้ามา
ครับ ครับ
ข้องเกี่ยวกับวงการศิลปะนี้ได้ยังไงบ้างครับ
อ๋อ มันเริ่มมาจากจริงๆแล้วผมอะชอบของเล่นอยู่แล้ว
อืม
ผมเก็บสะสมของเล่นมาตั้งแต่ผมอยู่ปีหนึ่งเลย
อืม
ผมซื้อกันดั้มผมซื้อตัวละครการ์ตูนวันพีซอะไรพวกเนี้ยคือซื้อทุกอย่างซื้อทุกแบบเลยครับ
อ๋อ
แล้วก็บังเอิญว่าแฟนผมอะได้ไปทำงานอยู่ร้านร้านหนึ่งก็ Holy and Me นี่แหละ
ครับ
ตอนนั้นยังเป็นลูกจ้างอยู่เลย
อ๋อ
ก็เป็นลูกจ้างแล้วเราทำไปคือด้วยความที่เราชอบใช่ไหมครับ เราก็ไปช่วยแฟนทำงานด้วย
อา
<laughs> โดยที่เราไม่ได้รายได้อะไรเลยนะแต่ว่าเราไปช่วยแบบอย่างงู้นอย่างงี้เราพอเราช่วยไปสักระยะหนึ่งแล้วอยู่ดีๆเขา
อืม
ร้านเนี่ยเขาเลิกทำแล้วเราก็
อืม
เขาก็มาถามเราว่าเราอยากทำไหม
สนใจ
เราสนใจเราอยากทำอยู่แล้วเพราะว่า passion เราแรงมากคือเราเก็บของเล่นมาก่อน
อืม
แล้วเราก็รู้สึกว่าโอ้เราไม่อยากปล่อยโอกาสนี้ไปเลยอะเรา แล้วเราก็เข้ามาทำแต่ตอนที่เข้ามาทำอะเรายังไม่ได้มี character อะไรแบบนี้นะ
ครับ
เพราะเราเป็นเหมือนร้าน reseller ครับขายสินค้าทั่วไปขายของเล่นทั่วไปเลยครับ
อืม อืม
พอขายไปสักระยะหนึ่งแล้วก็รู้สึกว่าแบบ มันเหมือนคนอื่นนะครับ
ครับ
มันเหมือนคนอื่นในทุกแนวเลยคือเหมือน
อืม
สมมุติว่าอันนี้เราขายคนอื่นก็มีขายใช่มันเกิดการแข่งขันสูงมากแล้วอยู่มาวันหนึ่งผมไปงานของเล่นงานหนึ่งผมไปเมื่อสักประมาณ
คนอื่นก็ขายอืม ครับ
6-7 ปีที่แล้วอะผมชอบไปเดินแล้วผมก็ไปเจอ
อ๋อ
character ที่เป็น art toy แต่สมัยนั้นอะมันก็จะมีแบบ ศิลปินที่เป็นต่างประเทศอย่างเช่น
อืม
จริงๆลาบูบูอะไรเงี้ยก็มีมานานนะ
ครับ
ก็ไปซื้อเราก็ซื้อเราก็เป็นแฟนแฟนเขาแหละเราก็ซื้อมาเรื่อยๆซื้อมาได้สักระยะหนึ่งแล้วเรารู้สึกว่า ทำไมเราไม่มีของเราเองบ้าง
อืม
แล้วแค่รู้สึกว่าเฮ้ย คนไทยก็มีทำนะ
อืม
แต่ว่ามันน้อย น้อยมากแล้วก็เหมือน ที่เขาทำเขาก็ผลิตกันเองอะไรเงี้ยผมก็เลยรู้สึกว่าแล้วถ้าเกิดสมมติว่าเราทำให้มันเป็นเชิงอุตสาหกรรมจริงๆล่ะ
อืม
เราทำยังไงได้บ้าง เราก็ คุยกันเลยครับแล้วก็ ทีเนี้ยเริ่มนะไปคุยกับศิลปินเริ่มออกไปขายไอเดียแต่ในระหว่างที่เราไปขายไอเดียจริงๆแล้วตอนนั้นเราไม่ได้มีโรงงานไม่ได้มีอะไรไม่มีความรู้อะไรเลยนะครับ
อืม อืม
เราค่อยๆไปคุย
แต่มี passion
แล้วเรา มี passion ว่าอยากทำ
อืม
แล้วพอเราไปติดต่อศิลปินเขาอยากทำทีนี้เราเดือดร้อนแล้ว
อืม
<laughs> ทำยังไงดี
อืม
แล้วเราจะผลิตยังไงดีก็ตัดสินใจกับแฟนว่า ไปจีนเลย
อืม
ไปหาโรงงาน
อืม
แล้วก็ได้ connection จากคนไทยนี่แหละ คนไทยกันเองก็แบบเขาก็แนะนำมานู่นนี่นั่น แล้วเราก็บินไปดูเองเลย
อืม
พอไปดูครั้งแรกเราก็รู้สึกว่า โหอุตสาหกรรมที่นี่เขา ใหญ่ แล้วก็รู้สึกว่า มันน่าจะมีโรงงานที่สามารถตอบโจทย์งานเราได้
อืม
แล้วเราก็ไปได้โรงงานโรงงานหนึ่งมา แล้วเราก็เริ่มทำจากจุดจุดนั้นนะครับ
ครับ
อืม
ขออนุญาตย้อนกลับไปสักนิดหนึ่งว่า
ครับ
จริงๆแล้วอยากให้คนไทยได้รู้จัก คำว่า Art toy หน่อยครับ
ครับ
คือ แหมพูดไปก็จะดูรู้สึกตัวเองแก่ คือแต่เราก็รู้จักกันดั้มวันพีซที่เมื่อกี้
<laughs> ทำไม <chuckles> ครับ
ที่โจพูดแต่อาจารย์อยากจะเข้าใจว่าพวกนั้นจัดว่าเป็น
ใช่ ใช่ครับ
Art toy หรือเปล่าหรือว่าสิ่งที่อยู่ตรงผลงานศิลปินที่อยู่ตรงหน้าเราสองคนตอนนี้เนี่ย
ครับ
นี่ก็คือ character ละ
ครับ
แต่อันเนี้ยคือ Art toy แต่อันนั้นอาจจะเป็นอีก
ครับ
category นึงหรืออะไรช่วยอธิบายตรงนี้ให้ฟังนิดได้ไหมครับ
อา คือส่วนตัวผมมองว่า อันนี้ในมุมมองผมนะ
ครับมุมมองโจครับ
ผมค่อนข้างจะเปิดกว้างแต่อย่างพวกตัวละครกันดั้มหรือวันพีซเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในกลุ่มของ Art toy
ครับ
คือเหมือนผมตีคำว่า Art toy ว่า มันตรงตัวเลยครับอาจารย์ Art คือศิลปะ
อืม ศิลปะ
toy ก็ของเล่น ก็แค่ ใช้มุมมองความคิดของคนคนนั้นน่ะ ประดิษฐ์มันขึ้นมา
อืม
ทำคิดสร้างสรรค์ทำอะไรขึ้นมา
อืม
มันอาจจะเป็นอะไรก็ได้ที่ เราทำขึ้นมาเองอะพอทำขึ้นมาปุ๊บ นั่นแหละครับที่เรียกว่า Art toy แต่ทีนี้คือผมจะต่อเนื่องจากตรงนั้นนิดนึงตรงที่ว่า เราเอาจินตนาการของเราอะมาทำเป็นสินค้าใช่ไหมครับคือมันก็ต้องอยู่ในอุตสาหกรรมที่สามารถทำเป็น
ครับ
mass production ได้
อืม
ทำให้คนเข้าถึงงานของเราได้อะไรเงี้ย
อืม
เพราะเป้าหมายของทุกคนจริงๆ ก็อยากได้ชื่อเสียงอยากได้เงินทองอยู่แล้วอะครับ ก็แค่ทำให้มัน มีรูปแบบแล้วก็เข้าถึงง่าย
เป็น product ขึ้นมา
ใช่ครับ อืม
แต่ยังไงก็ยังไม่ได้ทิ้งเขาเรียกอะไรตัวตนของศิลปินคนนั้น
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับผม
อืม
คราวนี้ ถ้าเราไปต่ออีกสักหน่อยว่าจริงๆขั้นตอนในการผลิตผลงานเนี่ยครับ
ครับ
โจ๊กครับกว่าจะไปถึงโรงงานที่โจ๊กบอกเมื่อกี้
อาครับ
เป็นยังไงบ้างครับ กว่าจะได้ ผลงานสวยๆที่เราเห็นตอนนี้
เบื้องต้นเลยเราไปเดินงาน art เงิน หรือว่าเห็นจากใน
อืมอืม
Facebook หรืออะไรเงี้ย สมมุติว่าเราชอบ character เนี่ย
ครับ
เราต้องเริ่มจากเราชอบก่อนเราดูก่อนว่าแบบ
อืม
character เป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย แล้วเราก็ค่อยติดต่อศิลปิน
อืม
แล้วเราก็ดีลกับเขาเลย เขาอาจจะมีภาพมีงาน แล้วก็อิงมาจากงานเขานั่นแหละ
อ๋อ
แล้วก็มาทำ แล้วก็เอามาปั้น 3D ปั้น 3D เสร็จ
อ๋อ
แล้วก็ส่งไปที่โรงงาน
ครับ
แล้วให้เขาผลิตขึ้นมา
อืม
ใช่ครับ แต่ว่าทุกทั้งกระบวนการอะ เราเป็นคนทำทั้งหมดเลย
อืม
ใช่ครับ
พูดง่ายๆคือศิลปินอาจจะวาด หนึ่งมิติ
2D ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
สองมิติขึ้นมาแล้วเราก็ไปต่อ
เอาไปต่อ
เพื่อแล้วก็ตกลง
ใช่
กับศิลปินว่า
คือมันจะมี process ที่ว่าเราอาจจะต้องปรับเปลี่ยนให้มันสมมุติว่าปรับเปลี่ยนให้มันเป็นของเล่นจริงให้มันยืนได้
โอเคไหม เข้าใจเลยครับ
ไม่ล้มแขนขาขยับได้หัวขยับได้อะไรประมาณเนี้ย
อาจจะต้องทำให้มันดูสมเหตุสมผล
เนาะ ใช่ครับ
ให้มี character ยืนได้ตั้งได้
ใช่ครับ ใช่ครับ แต่ทุกอย่างจะอิงจาก art ของเขา
ครับ
ประมาณนั้น
character ของเขา
นะ ใช่ครับ
คราวนี้แล้วกระแสในตอนนี้เนี่ยสำหรับ Art toy ในปัจจุบันเนี่ยครับเป็นยังไงบ้างครับ ในฐานะที่ตัวเอง
อืม
อยู่กับตรงนี้
ผมมองว่ามันก็ยังดีอยู่แล้วตลาดมันก็โตขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ครับ
อย่างเช่น จริงๆแล้วผมพูดตรงๆสมัยก่อนสินค้าพวกเนี้ยมันสินค้าเฉพาะกลุ่มนะครับ
ครับ
ลองอ่านอันนี้ผมลองถามอาจารย์ ในออฟฟิศอาจารย์ โต๊ะทำงานเป็นไงบ้างครับ
ก็
แบบคนในออฟฟิศก็ได้ครับ มีบ้างไหม
มีเต็มไปหมดเลยครับ
นั่นน่ะเห็นไหมครับ
มารับทุกวันเลยครับน้องๆของผม
มันเข้าถึงทุกคนเลยครับอาจารย์มันเข้า
ใช่ ยกเว้นอาจารย์ ก็
<laughs>
มันก็จะส่งมาบ้างอะไรที่น่ารักเขาก็จะส่งมาให้เราดูแล้วก็
เอ อ ใช่ครับ
เราก็ไม่รอดสักทีเวลาที่เขาส่งมาให้เราเพราะเขาเริ่มรู้ว่าเราชอบแบบไหน
แต่ สมัยก่อนไม่ใช่เลยครับ
ก็จริง
สมัยก่อนคนเห็นตัวพวกเนี้ยก็อาจจะมองว่ามันคือตุ๊กตุ่นตุ๊กตาอะไรสักอย่างหนึ่ง แต่ว่าพอถ้าสมัยนี้นะคนเห็นคนมองออกเลยว่าคือ Art toy
คราวนี้ถามบทบาทในฐานะที่เป็น ทั้งตัวโจ๊กเองทั้งภรรยาเองเนี่ย
ครับ
ก็เป็นเจ้าของบริษัทตอนนี้ดูแลเต็มๆเรื่อง
ครับ
Holy and Me
ครับ
นะครับอยากถามว่าตอนนี้โจ๊กมีวิธีการในการเข้าไปถึงตัวศิลปินยังไง ดีลยังไงหรือว่าโจ๊กเนี่ยมีแนวคิดในการเลือกศิลปิน อย่างไรหรือว่าเหลือจะไม่รู้ว่าศิลปินเป็นคนเดินเข้าหาโจ๊กเอง ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ผมเข้าหาเลยครับผมชอบสมมุติว่าผมไปดูงานงานหนึ่งแล้วผมชอบผมก็พยายามจะติดต่อศิลปินเขาไปเลย
จะดีลให้ได้
ใช่ครับก็คุยเลยว่าเราอยากทำของเล่นนะเราทำได้แบบนี้นะด้วยความที่เราเริ่มมีโปรไฟล์อะ
ครับครับเราเริ่มมีศิลปินอยู่กับเราบ้างแล้วที่อยู่ในมือ
เราก็ เออ ใช่เราก็เอางานที่ของเราเคยทำแล้วก็ให้เขาดูถ้าส่วนใหญ่ศิลปินเขาก็อยากทำเพราะว่าใครๆก็อยากได้ จากภาพงานศิลปะสามารถมาเป็นของเล่นแบบนี้ได้ใครๆก็อยากทำครับ ก็ผมก็มองว่าก็ถือว่าแบบศิลปินก็ แบบโอเคด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับในยุคสมัยนี้นะครับ
ครับผมถ้าโจ๊กต้องการจะสื่อสารกับศิลปินหน้าใหม่น้องๆพูดถึงน้องๆวันเนี้ยที่อยากจะแบบเริ่มรู้สึกพอมาฟังพอดแคสต์ในตอนเนี้ยแล้วเริ่มจะวาด พยายามจะสร้าง character มันขึ้นมา โจ๊กคิดว่าอยากจะพูด ในฐานะที่ตัวเองเป็นทั้งคนสะสม
ครับ
คนที่อยู่ใน business นี้
ครับ
ถ้าพูดกับน้องได้ที่น้องๆหลายๆคนที่วันนี้เด็กศิลปากรหลายๆคนมีเริ่มพยายามจะสร้าง character ขึ้นมาโจ๊กอยากพูดอะไรกับน้องๆบ้างไหมครับ
อาๆครับ ก็ อยากให้ลองทำ character ที่ตัวเองชอบก่อน
ครับผม
ลองวาดอะไรก็ได้ ลองวาดมาดู แล้วลองดูว่าเราชอบจริงๆไหมลองทำลองวาดซ้ำๆเลยทุกให้มันเปลี่ยนอิริยาบถก็ได้ครับ
ครับ
ลองทำดูหลาย ๆ แบบ ลองดูก่อนว่าจริง ๆ แล้วอ่ะเราชอบ character นี้จริงๆไหม
อืม
เพราะอยากใจอ่ะอยากให้ชอบก่อน
อา
แต่ว่าเดี๋ยวอนาคตว่าเรื่องที่มันจะได้เงินไม่ได้เงินเดี๋ยวเราค่อยไปคิดอีกทีก็ได้
อา
แต่ว่าเราดูภาพรวมก่อนว่าเราชอบไหม เพราะว่าถึงเวลาวันหนึ่งแล้วถ้าสมมุติว่าเราทำตัวนี้ไปอะครับ เราเปิดเพจ Facebook ทำโปรโมทของตัวเองทำไปสักระยะหนึ่ง แล้วอยู่ดีมันดังขึ้นมา เราต้องอยู่กับมันนานนะครับ
อืม
เราต้องใช้ชีวิตกับมันนะครับ
อืม
เผลอๆวันหนึ่งถ้าคุณดังมากๆอะคนเห็นหน้าคุณอะ คนจะเห็นตัวละครอีกตัวหนึ่งอยู่ข้างๆหน้าคุณด้วยนะ
อืม
แบบนั้นครับ มันเป็นแบบนั้นเลย
อืม
จริง ๆ ครับ อาจารย์ลองนึกถึงใครสักคนหนึ่งที่อาจารย์รู้จักศิลปิน อาจารย์เห็นเขา อาจารย์จะนึกถึง
ใช่ มันเป็นภาพสะท้อนจริงๆ
character ของเขาด้วย ใช่ครับ
คือถ้าเราเห็นศิลปินเบอร์ใหญ่ๆอาวุโส
อาครับ ครับ
ผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งหลายอยู่ในวงการศิลปิน
ใช่ครับ
เราเห็นภาพเขา
ใช่
เราก็นึกถึงหน้าท่านขึ้นมาทันที
ใช่ครับ
ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
วันนี้ถ้าเป็นน้องๆคนไหนที่รู้สึกว่าอยากจะสร้าง character
ครับ
ก็อยากจะให้เขาเรียกอะไรล่ะ
รัก
วาด
อา
รักมัน
รักมัน
เปลี่ยนมันทุกอิริยาบถ
ใช่
กินเดินนอนนั่งอยู่กับ
ลองนึกถึงมันให้ดีๆก่อนว่าไม่ได้อยากให้นึกว่าเราแค่วาด
อยากวาด
วันนี้นึกอย่างงี้ออกอะก็วาดอย่างเงี้ย แต่เราต้องนึกว่าถ้าวันหนึ่งเราดังหรือมีชื่อเสียงขึ้นมาไอ้ตัวเนี้ย มันจะเป็นเหมือนหน้าเราเลยนะเหมือนเราใส่หน้ากากหน้าตัวนี้อยู่เลยนะ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆครับ
พอโจ๊กพูดอย่างเงี้ยอาจารย์จำถึง ผลงานชิ้นนี้ได้น้องเทิร์นได้คือเธอน่ะเขามีสมุดเหมือนสเก็ตน่ะ
น้องเทิร์น อา ใช่ครับ
และเขาก็แบบ เนาะจำได้ไหมแอดมินคือจะเห็นเลยว่าเขาจะมีสเก็ตมุมของเขาอย่างนี้สัก
ใช่ อืม
character ของเขาก็ ออกมา
ล่าสุดเพิ่งเจอน้องเทิร์นก็ยังเป็นอย่างนั้นเขาก็จะมีสมุดเล่มหนึ่งอะ
<laughs> ใช่ใช่ใช่
ติดตัวน้องเทิร์นนี่ก็เป็นเด็กศิลปากรนะ
ใช่ไหมครับ
อาแล้วเขาก็จะมีสมุดเล่มหนึ่งอะติดตัวแล้วเขานึกอะไรออกเขาก็จะสเก็ตไว้ นั่นแหละครับสิ่งที่ผมอยากฝากน้องๆว่าเออแบบถ้าเราทำแบบนั้นได้แล้ว character เราอะมันจะเป็นอย่างที่เราต้องการเลยอย่างที่เราชอบเพราะว่าเราจะอยู่กับมันตลอดเวลาครับ
ก็ น้องๆศิลปกรคนไหนที่ คิดว่าตัวเองแหมเริ่ม สร้างผลงานออกมา แล้ว ทาง Holy and Me อยากจะจอย
อ๋อ ได้ครับ
ติดต่อพี่โจ๊กได้ไหมครับ
ติดต่อผมได้ผมให้คำแนะนำได้แต่ว่า
<laughs> โอเค
เรามาคุยกันได้
มันต้องคุยเนาะมันต้องคุย
ผม ใช่มันต้องคุยใช่
คือบางทีอย่างที่บอกครับศิลปินอาจจะแบบ ตามสไตล์คือเราก็อยากจะสร้างผลงานของเราให้ดีที่สุดแต่ว่าโจ๊กก็จะเป็นคนเข้าใจตลาดมากที่สุด
ครับ ใช่ครับ ครับ
เข้าใจคนที่เก็บสะสมมากที่สุดดังนั้น
ครับ ครับ
ต้องมาเจอกัน
ใช่ครับคือผมอยากจะบอกว่างานน่ะมัน สุดท้ายแล้วมันก็คือธุรกิจนะครับอยากให้แบบ ลดมุมมองแบบผมใช้คำว่าความติสต์น่ะ ลงนิดนึงแล้วก็พยายามมองให้มันเป็นงานธุรกิจ ด้วย
คือยังไงโจ๊กก็ไม่ได้ให้ได้ทิ้งตัวตนของตัวศิลปินแต่ว่ายังไงก็ตามแต่ต้องพยายามที่จะเข้าใจตลาด
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
เข้าใจผู้ซื้อและผู้บริโภคด้วย
อา ใช่ใช่ถูกต้องเลยครับอาจารย์
ครับ โจ๊กครับช่วยแนะนำ4ชิ้นที่อยู่ตรงหน้าอาจารย์หน่อยได้ไหมครับ
อ๋อ ได้ครับ อันนี้เป็นของพี่น้อยหน่าครับ
ครับ
ชื่อ character ชื่ออามิ อามิแต่ว่าตัวนี้ชื่อโคโค่
นี่ต้องอยู่คู่กันเขาต้องอยู่คู่กัน
เนี่ยเขาจะมาคู่กันใช่ใช่เป็นแมวมาคู่กันส่วนตัวนี้
จำได้
Baby Boy ครับ เป็นชื่อศิลปินชื่อ Stupid Nook Max ใช่แล้วก็ตัวนี้เป็นน้องเทิร์น
น้องเทิร์นครับ
ชื่อริวมูดน้องเทิร์นน้องเทิร์นที่
น้องเทิร์นเองเขาเลยเขาสร้าง character ของเขาออกมา
ใช่ ส่วนอันนี้ ของผมเองครับ <chuckles> ใช่ผมทำเองครับอาจารย์ <chuckles> ก็ด้วยความที่ผมอยากมีมัสคอตของตัวเองอ่ะของ
อ้าวเหรอ <laughs>
Holy and Me อะครับ
ของ Holy and Me ครับ
เนี่ยครับมีปั๊มตา Holy and Me ด้วยคืออยากให้มันเป็นรู้สึกว่า เห็นเราแล้วรู้สึกถึงอะไรสักอย่างนึงเหมือนกันอะไรเงี้ยครับ
อีกสักนิดหนึ่งฝากผลงานของ
ครับ
Holy and Me โจ๊กแนะนำหน่อยน้องๆได้ไหมครับหรือใครที่อยู่ตรงนี้เนี่ยอาจจะฝากร้านอยู่ตรงไหนถ้าอยากจะตามผลงานอะไรอย่างเงี้ยครับโจ๊กครับ
ร้านผมจะอยู่ที่ทองหล่อ13นะครับอยู่ใน Work Scene Space ครับถ้าน้องๆอยากแบบ อยากทำอยากปรึกษาหรือว่าอยากขอความเห็นอะไรเงี้ยทักมาที่เพจก็ได้แล้วเดี๋ยวผมมีแอดมินแล้วเดี๋ยวเอา contact ให้
ครับผม
แล้วก็มาคุยกับผมได้ผมไม่คิดตังค์นะ <chuckles> น้องๆศิลปากร
<laughs> กลัวเลยกลัวเลย
ไม่คิด
ถ้าเป็น
ก็
คนศิลปากรติดต่อไปเลย
แต่ผมพยายามช่วยได้แบบพยายามสร้างมุมมองให้ได้แบบเผื่อเรามีมุมมองในการคิดทำกรอบในการคิดอะงานเราจะ ไปได้ถูกทางมากขึ้นใช่ครับ
เข้าใจครับ คือถ้าไม่ได้คุยกับคนที่อยู่ในวงการเลย
ใช่ครับ
ก็อาจจะสเปะสปะแต่ถ้าได้คุยกับพี่โจ๊กซะหน่อย
ใช่ครับ ใช่
ได้ฟังมุมมองจากคนที่เป็น
อา
คนที่อยู่ในวงการ
ครับ
จะไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการหรือเป็น artist เองเนี่ยโจ๊กจะได้ตบ scope ให้มันดูชัดขึ้น
ครับ อา สมมุติว่ามีงานของเล่นเงี้ย
อ่ะ
ทักมาหาผมทักมาแล้วก็เดี๋ยวผมพาไปเดินก็ได้ในงานที่เหมือนผมเจออาจารย์แล้วผมพา
จริงคุยสนุก
อาจารย์ <chuckles> แนะนำ <chuckles>
คือผมอ่ะ ก็รู้ว่าเขาทำเรื่องนี้แต่ก็พอเขาได้อธิบายอ่ะคือคุยเรื่องอื่นก็ตาประกายแบบนึงแต่ว่าเวลาที่เขาคุยเรื่อง
ครับ อาครับ
art toy อ่ะต้องยอมรับเลยเขาบอกเขาคุยไม่เก่ง
อืม
แต่พอเขาคุยแล้วเราเห็น passion บางอย่างในตัวเขาว่าเฮ้ยเขา
ครับ
joy เขาม่วนแต่ว่าไม่รู้จริงๆว่าเอ๊ะเขาโฟกัสที่เงิน หรือเขาโฟกัสที่ตัว products
ครับ
แต่พอวันนี้โจพูดว่าจริงๆก่อนจะไปถึงเงินน่ะ เงินกลายเป็นผลพลอยได้แน่นอนถ้าวันหนึ่ง
ใช่ครับ
คุณทำกับเรา
ครับ
คุณเป็น partner กับเรา คุณเกิด ผลงานคุณปังขึ้นมา
อา
เงินมันไม่รู้จะยังไงแล้วล่ะถูกไหมครับ
มัน ใช่ครับใช่ใช่ครับ แต่ว่าก็ผมก็อยากจะฝากว่า
ฉัน
ที่พูดมาเนี่ยมันในมุมมองผมนะ
ครับย้ำ
คือ
อันนี้เป็นมุมมองเราสองคน
ในมุมมอง ในมุมมองเราสองคนนะถ้าแบบ อันไหนผมแนะนำได้พูดได้บอกได้ผมพยายามจะบอกให้ไม่ต้องกลัวครับ <chuckles>
<laughs> ก็ ขอบคุณแทนน้องๆครับเผื่อหลายๆคนเพราะว่าจริงๆเรามีคนที่ออกแบบ
ครับ
character ทั้งแหมเรามีแอนิเมชันที่อยู่ในคณะ ICT เรามีออกแบบต่างๆที่อยู่ในคณะทางด้านศิลปะอีก
อา ครับ
3-4 คณะตรงเนี้ยหรือแม้กระทั่งอาจารย์เชื่อว่า
ครับ
น้องๆหลายๆคนที่อยู่ในคณะอื่นๆที่มีความสามารถทางด้านศิลปะเนี่ยถ้าได้คุยกับ
อืม ครับ
โจ๊กสักหน่อยเนี่ย
ครับคือจริงๆผมเองก็อยากเรียนรู้จากน้องๆเหมือนกันเพราะว่าเด็กรุ่นใหม่ๆอะมุมมองความคิดเขาไม่เหมือนเราแล้วไง
น่าจะปังไม่ไหว
แล้วเราจะแบบเป็นอย่างงี้ไปเรื่อยๆเหรอเราก็ต้องเรียนรู้จากเด็กๆนี่แหละครับ
ครับครับ
ใช่อยาก
พูดซะดูแก่เลย <laughs>
<chuckles> ไม่แก่ <chuckles>
แต่ก็จริงบางทีเราต้องฟังน้องๆเพราะว่า
อืม ครับ ครับ
น้องๆเขาจะมีไอเดียบางทีเรา แต่อาจารย์มองงี้นะเขาคือลูกค้า
อืม
อาจารย์ว่าน้องๆพวกเนี้ยเขาคือลูกค้าในอนาคต
อา
ดังนั้นถ้าเราไม่ฟังมุมมองลูกค้าในอนาคตเราอาจจะไปไม่ถูกทาง
ใช่ครับใช่ๆคือฟังเขาแล้วก็แบบ คิดตามแล้วบางทีเรานึกไม่ถึงบางเรื่องครับ แล้วเราก็เอามาปรับใช้กับของเราได้ไง
คำถามสุดท้ายครับโจครับ
ครับ
ตอนนี้ในวงการ Art toy เนี่ย
ครับ
มีคนศิลปากรอยู่ในวงการนี้เยอะไหมครับ
เยอะมากครับอาจารย์
<laughs>
เยอะมากอย่างน้องๆที่ทำงานศิลปะส่วนใหญ่ก็กระโดดมาทางนี้เยอะครับ แล้วเขาก็พยายามกันนะแล้วจริงๆงานน้องๆรุ่นใหม่ๆอะดีนะครับ
ครับ
ดีมากแล้วก็แบบทำงานในมุมมองที่ว่าเป็นเชิงธุรกิจมากขึ้นไม่ได้แบบมองว่า เดี๋ยววันนี้มีอารมณ์แล้วค่อยทำไม่ใช่
ไม่ได้
ทุกอย่างต้องแบบตามเวลาใช่ตกลงเวลาไหนเรื่องตรงต่อเวลานี่สำคัญมากๆเรื่องการแบบส่งงานเรื่องอะไรเงี้ยสำคัญครับ
มีไทม์ไลน์ ครับ
อืม
ก็ ฝากทุกคนครับถ้า
ได้
สนใจ ที่จะมี เขาเรียกอะไรล่ะอยากจะเข้าไปกระโดดเข้าไปอยู่ในวงการ Art toy
ได้ครับ
ไปหาพี่โจ๊กได้ที่ Holy and Me
ได้ Holy and Me ก็ทักมาที่เพจอะครับ
ที่เพจนะครับ
Holy and Me แล้วถ้าสมมติว่าอยากคุยกับผมอะไรเงี้ยเดี๋ยวก็ขอ contact จากแอดมินได้
ได้ครับ
เดี๋ยวให้น้องเขาส่ง contact ให้
ได้ครับก็
มาคุย
ใครที่สนใจ Holy and Me แล้วก็อยากจะติดตามผลงานจากเขาเรียกว่าคนที่เป็นศิลปินที่อยู่ในสังกัด
ได้ ครับ ครับ
Holy and Me
ครับ <chuckles>
<laughs> ขออนุญาตพูดแบบนี้
ครับ
ก็สนใจไปที่ Holy and Me
ได้ครับ
ที่ทองหล่อ 13 เนาะ
ทองหล่อใช่ทองหล่อ13ครับ Scene Space ครับ
นะครับ ก็
ผม
C Space นะครับก็ไปพบได้แล้วก็ช่องทางออนไลน์ต่างๆ Holy and Me ก็ใช้
ครับ ได้ครับ ครับ
Holy and Me หมดเลย
ใช่ Holy and Me หมดเลยครับ IG ก็
นะครับ
Holy and Me ครับ
ครับผมฝากไว้ด้วยครับก็ขอบคุณโจ๊กมากๆครับที่
ได้ ได้ครับผม
จริงๆได้อย่างที่บอกครับได้เห็นมุมมองของจริงๆคนที่ชอบคนที่เป็นคนสะสม
ครับ ครับ
วันหนึ่งเรียนอยากจะ ออกแบบของตัวเองแล้วก็มีแล้วด้วย
ครับ ใช่
นะครับแล้วก็วันนี้ก็ได้มีสุเขาเรียกอะไรมีส่วนผลักดันน้องๆหลายๆคนหรือว่าศิลปินหลายๆคนเนี่ยให้ผลิตออกมาเป็นชิ้นงานที่เราเห็นสวยๆแบบนี้
ครับ ครับ ครับผม
ขอบคุณโจมากๆครับก็
ครับครับ
ขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ติดตาม SU Podcast ครับช่องทางที่เราเอาไว้ร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารแล้วก็เห็นไลฟ์สไตล์พี่ๆของศิลปากรแบบนี้นะครับก็ อาจารย์เมธแล้วก็พี่โจ๊กคงต้องลาไปก่อนครับขอบคุณมากๆครับแล้วพบกัน
ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ